มาทั้งสูง จะพังไปเลยอืม ไข่สังเฮง
จังสิได้งามไวๆนะพี่น้อง จะได้งามไวๆค่ะ
มาทั้งสูง จะพังไปเลยอืม
ดินนี่ก็ไปหาขุดจากสวนพี่น้อง แล้วก็ผสมกับแกลบดำ แกลบดำกับแกลบเผานะพี่น้องเผาให้งัวเนาะ
ไข่สังเฮง
แล้วก็ ผลพลอยได้ เอามาผสมกันดิน เอามาผสมกับดินในสวนนี่แหละพี่น้องหาเลือกเอา ที่บ่ค่อยมี ดินแห้ปานใดนะ จังบ่ได้ซื้อพี่น้อง เพราะว่าแกบดำกับแกบเผาก็หลายพี่น้อง เดี๋ยวค่อยรดน้ำทีหลังนะคะ
มา
อันนี้ก็คือ เม็ด
พังไปเลย
เม็ดมะม่วงพี่น้องน้ำดอกไม้พันธุ์สีทอง ที่เพาะเม็ดไว้นะพี่น้องได้เจ็ดมือเลยนี่ กำลังงอก อันนี้แจ๊กมันพี่สั่งกัดยอดเขา สงสัยยันนกนะพี่น้อง
ไข่สังเฮง
ออกก้อนออกหลังก็แล้วแต่ ความเก่าความใหม่ของเม็ดเนาะพี่น้องนี่ไงงอกสวยๆบางอันก็มีสองงอก สองยอดนะพี่น้อง แบบนี้ก็ มันเสียเสียดายเนาะเม็ดมันก็ดำๆแน่นะ เพาะไว้ บางที่ก็ออกบางที่ก็บ่ออกแบบนี้เนาะเสียดาย ไปหาเก็บจากต้นพี่น้องไงเม็ดก็ได้ เลือกเอา กำลังงอก นกก็
ไข่จะให้
มาจิกมาตอดกินพี่น้องเลย ภาษาบ้านๆเรียกว่าตอด ตอดก็คือจิกกินอะไรพี่น้อง ภาษาเยี่ยว ยากเกิดนะ กำลังงอกเยอะแยะเลยพี่น้อง ที่บกงอกกับสินส่วนน้อยพี่น้องเลยเพราะว่าเม็ดบ่สมบูรณ์ก็มี นี่อันนี้ก็ดำคือกันนี่แต่ก็งอก บางที่งอกไปก็อาจจะเหี่ยวไปเลยเนาะ
ไข่จะให้
รดน้ำแล้วก็ประมาณนี้ค่ะ นี่ก็คือหอมแย่พี่น้อง เมล็ดหล่นเองบริปลูกพี่น้อง เกิดง่ายมากๆค่ะ ใต้ต้นมะกะทันพี่น้อง หรือว่าพุทรา สามรสพี่น้อง เป็นห่ม นี่ก็ซ่องหมูเก้าพี่น้องหมูพ่อพันธุ์นะ
ไข่จะให้
มาเก็บไว้เพาะชำต้นกล้าซะเลย <laughs> ง่ายมากๆ โอ้ย ลืมหดน้ำแล้วน้อง หดหรือว่ารดน้ำนั่นแหละค่ะ